You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการพอดแคสต์ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล
วันนี้คุณกินอะไร อาหารที่คุณกินจะส่งผลดีส่งผลเสียกับสุขภาพของคุณอย่างไร วันนี้หมอจะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับรูปแบบของการกินอาหารที่ปลอดภัยกับสุขภาพของเรา กับรายการ Food Choice กินดีสุขภาพดีเลือกได้กับหมอเอ๋ แพทย์หญิงดารุณีวรรณ วโรดมวิจิตร คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้เราจะมารู้จักโรคของต่อมไทรอยด์ตั้งแต่ว่าทำงานผิดปกติการสร้างฮอร์โมนเป็นยังไง แล้วเราควรจะดูแลรักษาตัวเองยังไง นอกจากนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของการปรับสมดุลของไทรอยด์ด้วยอาหารนะคะ ถ้าสมมุติว่าการทำงานของฮอร์โมนผิดปกติ หรือว่ามากไปน้อยไปเราจะมีอาหารอะไรที่จะต้องระมัดระวังหรือควรจะปรับเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับเรื่องของไทรอยด์ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับต่อมไทรอยด์กันก่อนนะคะ ต่อมไทรอยด์เนี่ยเป็นต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่งค่ะ อยู่ตรงบริเวณคอของเรา ถ้าใครมองเห็นหรือว่ามีความผิดปกติ เวลาที่เรากลืนน้ำลาย มันก็จะขยับไปมาตามการกลืนได้ แต่อันนี้ต้องไม่ใช่ลูกกระเดือกในผู้ชายนะคะ ทีนี้ต่อมไทรอยด์มีหน้าที่อะไร ก็มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเผาผลาญ เรื่องของการใช้พลังงานในร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันทำงานผิดปกติไปก็จะส่งผลกระทบกับร่างกาย แล้วเป็นที่ทราบอยู่แล้วค่ะว่าแร่ธาตุตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ชื่อว่าไอโอดีน เพราะฉะนั้นไอโอดีนเป็นสิ่งสำคัญแล้วเป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะสร้างฮอร์โมนได้เป็นปกติ คราวนี้เรามาดูกันก่อนว่าถ้าในแง่ของการทำงาน คือถ้าฮอร์โมนมันทำงานมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น ฮอร์โมนทำงานน้อยเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น ในกรณีที่ฮอร์โมนทำงานมากเกินไปเนี่ย เขาอาจจะเรียกว่า hyper อ่า เราจะรู้สึกเราได้ยินเด็ก hyper ทำงานเยอะใช่ไหมคะ ถ้าฮอร์โมนไทรอยด์ทำงานมากเกินไป เราจะเรียกว่าเป็น hyperthyroid นะคะ หรือบางคนจะเรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษ สิ่งที่ตามมาก็คือร่างกายมีการเผาผลาญเยอะขึ้นเนาะ ชีพจรก็จะเต้นเร็วขึ้น หัวใจก็จะทำงานหนักขึ้น อาจจะมีความดันสูงขึ้น อาจจะมีเรื่องของการเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะ คนไข้อาจจะรู้สึกว่าใจสั่นนอนไม่หลับได้ ประจำเดือนมาผิดปกติ แล้วก็อาจจะมีเหงื่อออกมากขึ้น อีกอันนึงที่เจอได้แต่ว่าอาจจะเป็นระยะยาวนิดนึงก็คือเรื่องของ การสร้างกระดูก มันก็จะมีการสร้างแล้วก็การสลาย ทีนี้สลายกระดูกเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่มีเรื่องของภาวะไทรอยด์เป็นพิษ อาจจะทำให้ระยะยาวนะคะ เสี่ยงกับการที่จะเกิดเรื่องของกระดูกพรุนได้เช่นกัน อีกภาวะหนึ่งที่อาจจะเจอร่วมก็คือว่าถ้าไทรอยด์เป็นพิษอันนั้น เกิดจากโรคของความผิดปกติที่เราเรียกว่า Graves disease หรือว่ามันมีเขาเรียกว่าเป็น auto antibody คือร่างกายเนี่ยมีการสร้างภูมิต้านทานกับตัวไทรอยด์แล้วทำให้ต่อต้านไทรอยด์ ทำให้ไทรอยด์เนี่ยทำงานเยอะขึ้น คอก็จะโตขึ้น กลุ่มนี้อาจจะมีอีกอันนึงก็คือตาจะโปนนะคะ จะเห็นว่าหลายคนมีตาโปน ถามว่าดูยังไงว่าตาโปน เวลาที่เรามองคนนะคะ ปกติเนี่ยตาดำเนี่ยเราจะเห็นไม่ครบวง ด้านบนเนี่ยจะปิดไว้นิดนึง ข้างล่างอาจจะเห็นชัดขึ้น แต่ว่ากลุ่มนี้ถ้าเป็นกลุ่มของ Graves disease เนี่ยอาจจะเห็นว่าคอโตขึ้น อันนี้ก็จะเจอได้สำหรับภาวะที่มีไทรอยด์เป็นพิษที่เกิดจากการที่มีร่างกายสร้างภูมิต้านทานตัวเองค่ะ ทีนี้พอเราฟังเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าภาวะไทรอยด์ที่ทำงานเยอะเกินไปที่เราเรียกว่า hyper ไปแล้ว อีกด้านหนึ่งฝั่งตรงข้ามเราก็จะเรียกว่า hypo นะคะ hypothyroid นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาวะที่ไทรอยด์เนี่ยสร้างฮอร์โมนได้น้อยลงกว่าปกติ ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยการเผาผลาญเยอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการเผาผลาญที่ลดลง อ่า อันนี้แค่หายใจก็อ้วนแล้ว ก็จะบวมขึ้นอ้วนขึ้น การเผาผลาญมันน้อยลงก็จะรู้สึกว่าเบื่อ ไม่อยากทำอะไร ขี้เกียจ ผิวก็จะแห้ง ตัวก็จะบวม ผมร่วงได้ ประจำเดือนก็มาผิดปกติได้ อาจจะมีอาการเรื่องของหงุดหงิดหรืออะไรอย่างนี้ร่วมด้วยได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอาการที่อยู่ตรงกันข้ามกันของตัวไทรอยด์นะคะ ถ้ากลุ่มที่เป็น hyper หรือกลุ่มที่ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยจะบอกว่าน้ำหนักลดใช่ไหมคะ จะบอกว่าใจสั่นเนาะ จะบอกว่าขยัน alert ไปตลอดเวลา ฝั่งตรงข้ามค่ะ ถ้าเกิดมีภาวะไทรอยด์ต่ำ ก็จะลดการเผาผลาญพลังงาน น้ำหนักก็จะขึ้นง่ายนะคะ อ้วนง่าย ก็จะผิวแห้งเนาะ ก็จะขี้เกียจแล้วก็จะนอนเยอะนะคะ อันนี้เหมือนเด็กขี้เกียจเลยอะ แล้วก็จะเป็นลักษณะของผิวที่ค่อนข้างแห้งตัวบวมๆฉุๆ อันนี้ก็จะเจอได้ในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของไทรอยด์ทำงานต่ำ เมื่อกี้เราพูดกันในเรื่องของตัวฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ว่าการทำงานของเขาเนี่ยทำงานมากหรือทำงานน้อย ทีนี้เรามามองอีกอันนึงก็คือเรามามองดูตัวต่อมไทรอยด์เลยนะคะ ว่าต่อมไทรอยด์อันเนี้ยขนาดมันปกติหรือขนาดมันโตขึ้น เวลาที่ต่อมไทรอยด์มันโตขึ้นในอดีตเราจะเรียกว่าคอหอยพอกนึกออกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะโตขึ้น เวลามันโตขึ้นมันอาจจะทำงานปกติก็ได้ มันอาจจะทำงานน้อยลงก็ได้ หรือมันอาจจะทำงานเพิ่มขึ้นก็ได้ ในกรณีที่เราเห็นว่าต่อมไทรอยด์มันโตขึ้น อย่างแรกที่เราจะทำก็คือเราจะซักก่อนว่าคนคนนี้อาการผิดปกติหรือเปล่านะคะ อันที่หนึ่งดูว่ามีก้อนไหม อ่ะมีก้อนแล้วทำงานเป็นอย่างไร ทำงานมากก็ไปรักษาแบบทำงานมาก ทำงานน้อยก็ไปรักษาแบบทำงานน้อย หรือการทำงานของไทรอยด์ปกติแต่มีแค่ก้อน ก็ต้องมาดูต่อว่าก้อนอันเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นมะเร็งได้ไหม อาจจะมีการเจาะชิ้นเนื้อตรวจ อาจจะทำอัลตราซาวด์ก่อนเพื่อจะดูว่าหน้าตาแบบนี้มันเสี่ยงจะเป็นมะเร็งไหม แล้วก็ไปเจาะชิ้นเนื้อตรวจอีกทีหนึ่ง อันนี้คือหลักการคร่าวๆเวลาที่เราเห็นต่อมไทรอยด์นะคะ ทีนี้พอเราเห็นคร่าวๆแล้วมองภาพออกแล้วว่าเออเรามีต่อมไทรอยด์อยู่แล้วเราจะทำยังไง สิ่งที่คุณหมอเขารักษานะคะ อันแรกก่อนเนาะ เมื่อกี้ถ้าสมมุติว่ามีต่อมไทรอยด์ไม่ว่าจะโตหรือไม่โต แต่ว่าฮอร์โมนเนี่ยมันเยอะเกิน สิ่งที่เราทำก็คือจะไปลดปริมาณของฮอร์โมน เวลาที่เราจะลดปริมาณของฮอร์โมนเนี่ยเราทำยังไงได้บ้าง อันที่หนึ่งกินยาค่ะ กินยาเข้าไปแล้วไปกดการทำงานของตัวต่อมไทรอยด์ทำให้ฮอร์โมนมันสร้างลดลง โดยทั่วไปเราจะกินยาอยู่ประมาณสองปี แล้วก็ติดตามคนไข้ หลังสองปีแล้วเราอาจจะลองหยุดยาดูนะคะ แต่ก็มีคนไข้จำนวนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะมีอาการกลับขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะพิจารณาเป็นรายๆว่าเราจะรักษาต่อเนื่องยังไง อันที่สองค่ะ เป็นลักษณะของการผ่าตัด นึกภาพเนาะ ถ้าต่อมมันโตขึ้นใช่ไหมคะ มันทำงานเยอะขึ้น คุณหมอก็อาจจะไปตัดต่อมบางส่วนออก บางส่วนนะ เพราะว่าเราอาจจะอยากให้ยังมีฮอร์โมนเพียงพอตัดออกไปบางส่วน แล้วส่วนที่เหลือยังเพียงพอที่จะสร้างฮอร์โมน อันนี้ก็ทำได้ อันที่สามค่ะ ก็คือกลืนน้ำแร่ กลืนน้ำแร่ก็คือไปทำลายต่อมเลย สิ่งที่จะตามมาก็คือรักษาภาวะที่ไทรอยด์เป็นพิษได้ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่มีฮอร์โมน เพราะฉะนั้นคนที่กลืนน้ำแร่ไป สิ่งที่จะตามมาก็คืออาจจะต้องกินฮอร์โมนทดแทนต่อไปในอนาคตนะคะ ในกลุ่มที่เป็นไทรอยด์ทำงานต่ำ อันนี้ตรงไปตรงมาค่ะก็คือถ้าไทรอยด์มันทำงานต่ำเนี่ยเราก็จะต้องกินฮอร์โมนทดแทน โดยที่เราจะให้ฮอร์โมนทดแทนเข้าไป แล้วก็ติดตามดูว่าให้ได้ระดับเพียงพอที่ร่างกายต้องการ อันนี้ก็อาจจะต้องกินต่อไปตลอดชีวิต ขึ้นกับว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดฮอร์โมนต่ำคืออะไรทีเนี้ยในกรณีของไทรอยด์นะคะ โดยเฉพาะไทรอยด์ทำงานต่ำเนี่ย บางทีเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้ เคยมีเคสที่เจอนะคะ ก็คือคนไข้เนี่ยมาตรวจด้วยเรื่องของคอเลสเตอรอลสูง อายุก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ ประมาณสัก สี่สิบ กว่าๆ แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้สมัยสาวๆก็คอเลสเตอรอลไม่สูง เพิ่งจะสูงช่วงหลังนะคะ แล้วพอสังเกตปุ๊บ ปรากฏว่าเอ๊ะคนไข้เนี่ยชีพจรดูช้าๆจังเลย ประมาณสัก หกสิบ แล้วคนไข้เนี่ยก็มีเรื่องของความดันที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ คนก็จะคิดว่าอ๋อ ก็ฉันมีความดันสูงโน่นนี่นั่นอวบๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอว่าตอนนั้นเนี่ยก็เลยคุยกับเขา แล้วชีพจรเขาเต้นช้า เขาก็บ่นว่าเออเนี่ยเขาว่าขี้เกียจเขาเหนื่อยง่าย เขาใช้คำว่าเขาเหนื่อยง่ายนะคะ ตอนนั้นก็เลยบอกเขาว่าถ้างั้นขออนุญาตเจาะดูนิดนึงว่าหาสาเหตุที่อาจจะทำให้คอเลสเตอรอลสูงที่เป็นโรคอื่นเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเจาะดูปรากฏว่าเคสนี้มีเรื่องของไทรอยด์ต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอันนี้ก็อาจจะต้องดูไว้นิดนึง แล้วที่สำคัญคือคนนี้ค่ะ ตอนที่สังเกตก็คือว่าที่คิ้วเขาเนี่ยตรงหางคิ้วอะค่ะ มันไม่ค่อยมีขนคิ้ว ตอนนั้นก็เลย เอ๊ะ น่าจะเป็นไทรอยด์หรือเปล่า ก็เลยลองเจาะไทรอยด์ดู สรุปว่าเคสเนี้ยมีเรื่องของไทรอยด์ทำงานต่ำ หลังจากนั้นเราก็ให้ฮอร์โมนไทรอยด์ พอให้ฮอร์โมนไทรอยด์เสร็จเนี่ย ระดับคอเลสเตอรอลเขาก็กลับมาค่อนข้างเป็นปกติเลยค่ะ สูงนิดเดียว ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องกินยาแล้วสุดท้ายในส่วนที่เราเจอก้อนนะคะ หรือเราสงสัย เหมือนที่บอกค่ะ เราเห็นก้อนที่ต่อมไทรอยด์ เราประเมินก่อนว่าฮอร์โมนทำงานเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นเราอาจจะไปทำอัลตราซาวด์นะคะ เพื่อจะดูว่าลักษณะก้อนนี้เป็นยังไง แล้วก็อาจจะมีการตัดชิ้นเนื้อ เป็นการเจาะดูดนะคะ ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะ แล้วดูว่าอันนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งไหม ถ้าสมมุติว่าเป็นมะเร็งเนาะ เราก็จะไปตัดต่อมออกให้หมด แล้วก็กลืนน้ำแร่เพื่อจะไม่ให้เหลือตัวเนื้อเยื่อไทรอยด์เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องกินฮอร์โมนทดแทนไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการรักษาเนาะ สำหรับเรื่องของตัวไทรอยด์เบื้องต้นคร่าวๆนะคะ เพื่อจะให้ทำความเข้าใจว่า อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามีคอโตเราจะต้องทำยังไง ถ้าสมมุติเราจิ้มไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องของมะเร็ง แล้วฮอร์โมนปกติสิ่งที่เขาทำก็คืออาจจะติดตามการรักษาค่ะถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้หรือว่าเราปล่อยทิ้งเอาไว้ถามว่าเราไม่รักษาได้ไหมเอาง่ายๆเลยเนาะสมมุติว่าคนที่มีไทรอยด์เป็นพิษแล้วบอกว่าก็ดีนี่ไม่อ้วนใช่ไหมคะก็อยากจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจะทำยังไงต่อไปอันที่หนึ่งเลยก็คือร่างกายเราจะมีการเผาผลาญเพิ่มขึ้นเนาะอันแรกเลยก็คือจะทำให้กระดูกบางกระดูกพรุนหัวใจทำงานหนักใช่ไหมคะหัวใจโตค่ะหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะมีเรื่องของหัวใจวายหรือน้ำท่วมปอดได้ที่แย่กว่านั้นคือตอนที่หัวใจมันเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันมีโอกาสนะคะที่จะทำให้มีลิ่มเลือดตกตะกอนที่หัวใจแล้วก็หลุดไปเกิดเรื่องของสโตรกหรือว่าเรื่องของเส้นเลือดสมองได้หัวใจที่ถูกเต้นเร็วๆมาตลอดเวลากล้ามเนื้อหัวใจมันทำงานหนักอันนี้ก็อาจจะทำให้ระยะยาวเนี่ยมีหัวใจวายหรือว่าหัวใจทำงานผิดปกติได้ซึ่งอันนี้เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นอันถัดมาค่ะในกรณีของคนที่เป็น Graves disease หรือว่าเป็นโรคที่บอกว่ามีตาโปนด้วยเนาะถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษานะคะหรือว่าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของการมองเห็นเนี่ยแย่ลงได้แล้วสุดท้ายเลยค่ะก็คือเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ค่อนข้างอันตรายในกรณีที่ฮอร์โมนมันออกมาเยอะๆนะคะเวลาที่เราไม่ได้รักษาฮอร์โมนไทรอยด์ที่มันออกมาเยอะๆมากๆเราจะเรียกว่าเป็น thyroid storm นะคะ storm ที่แปลว่าพายุอะค่ะหมายว่าฮอร์โมนออกมาเยอะมากสิ่งที่เกิดขึ้นมีหัวใจวายได้คนไข้อาจจะตัวเหลืองตาเหลืองตับแย่ลงไปได้นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของสมองหรือว่าในแง่ของความรู้สึกตัวแย่ลงนะคะพูดจาไม่รู้เรื่องมีความสับสนนะคะแล้วก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยจากเรื่องของภาวะแทรกซ้อนจากระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของการที่มีฮอร์โมนไทรอยด์เยอะเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างในร่างกายเนี่ย เผาผลาญหรือว่าการทำงานเนี่ยมันเยอะตลอดเลย ในกระดูกของเราก็เหมือนกันค่ะ กระดูกเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการสร้างแล้วก็การทำลายกระดูก หรือว่าการสลายกระดูกเนาะ ถ้าหากว่าไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยการสลายกระดูกจะมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะทำให้กระดูกบาง แล้วก็กระดูกพรุน โอกาสที่จะเกิดเรื่องของกระดูกหักก็มีมากขึ้น แล้วทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะล้าหรือว่ากล้ามเนื้อมันมีการฝ่อลีบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเวลาที่คนไข้มีภาวะไทรอยด์เป็นพิษอยู่นานๆ จะผอมลง กล้ามเนื้อไม่มีแรง แล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของกระดูกเปราะกระดูกพรุน แล้วก็จะทำให้เกิดเรื่องของการหกล้มกระดูกหักง่ายขึ้นค่ะสำหรับภาวะแทรกซ้อนที่พูดไปจะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากการที่ไทรอยด์เป็นพิษและเราไม่ได้รักษา ฝั่งตรงข้าม ถ้าเกิดว่าไทรอยด์มันทำงานต่ำแล้วเราไม่ทราบหรือว่าเราไม่ได้รักษาอย่างทันท่วงทีสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง หลายครั้งนะคะ คนไข้อาจจะมีอาการทางจิตประสาท อาจจะซึมลง อาจจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลง แล้วยิ่งถ้าเป็นในผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่มีภาวะคอโตด้วย บางทีเราไม่รู้เลยว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหา บางคนก็คิดว่าอ๋อเป็นโรคหลอดเลือดสมองมีโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมีบางคนถูกเอาไปรักษาในโรคของทางจิตเวชด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเป็นอันนึงนะคะที่สามารถจะรักษาได้ เพราะฉะนั้นควรจะต้องดูไว้นิดนึงนะคะ สิ่งหนึ่งที่อาจจะดูได้สมมติเวลาที่เราจับชีพจรก็คือชีพจรอาจจะช้าลงนะคะ ในผู้ใหญ่บางทีเอ๊ะชีพจรดูช้าๆ คนไข้พูดแล้วช้าๆ ลิ้นบวมๆนะคะ หรือว่าดูตัวบวมๆอันนี้ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าอาจจะมีอีกอันนึงค่ะที่มันเป็นอันนึงที่เขาบอกแต่ว่าไม่ได้เจอในทุกคนนะคะ เขาบอกว่าให้มองที่คิ้วค่ะ ถ้าสมมุติว่าด้านปลายของคิ้วด้านข้างนะคะ สมมุติเราแบ่งคิ้วเป็นสามส่วนเนาะ ส่วนปลายด้านเนี้ยที่เป็นหางคิ้วอะค่ะ ไม่ค่อยมี อ่า ผมดูบางๆ อันนี้ให้สงสัยด้วยว่าคนไข้จะมีเรื่องของไทรอยด์ที่ทำงานต่ำ ผิวแห้งๆ ขนร่วง ผมร่วง ผิวบางนะคะ หรือว่าคนคิ้วหาย ชีพจรช้า อันนี้วิ่งไปดูเลยนะคะ ว่ามีไทรอยด์ผิดปกติเป็นไทรอยด์ต่ำหรือเปล่าค่ะนอกเหนือจากเรื่องของพฤติกรรมที่ผิดปกติใช่ไหมคะ เรื่องอารมณ์ เรื่องของการพูดคุยแล้วเนี่ยที่บอกว่าผิดปกติของไทรอยด์เนี่ย ในแง่ของตัวไทรอยด์ที่ทำงานต่ำไปเนี่ย ก็อาจจะมีผลกับเรื่องของเมตาบอลิซึมเนาะ อาจจะมีเรื่องของคอเลสเตอรอลที่สูงผิดปกตินะคะ หรือว่าอาจจะมีความผิดปกติของระบบหลอดเลือดแล้วก็สมอง จะมีการทำงานของหัวใจที่ผิดปกติได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะทำงานมากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็มีผลกับหัวใจเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าสงสัยนะคะ ก็ควรที่จะตรวจดูเรื่องของไทรอยด์ด้วยค่ะในส่วนของเรื่องอาหารสำหรับในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์นะคะ เราจะดูทีละอันก่อน สมมุติว่าถ้าเขามีเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษใช่ไหม จริงๆหลักการง่ายๆก็คือว่าเขาจะต้องกินอาหารตามหมวดหมู่ปกติห้าหมู่เนาะ แล้วก็ต้องรักษาตัวโรค ทีนี้อันนึงที่จะเจอแล้วคนไข้จะถามบ่อยๆก็คือว่าเริ่มต้นตอนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษอะค่ะ น้ำหนักอาจจะลดลง แต่พอรักษาเสร็จปุ๊บน้ำหนักจะขึ้นทันทีเลย อันนี้คือเป็นปกตินะคะ เพราะว่านึกภาพออกตอนแรกเนี่ยการเผาผลาญเราจะเยอะใช่ไหมคะ พอเราให้ยาไปเนี่ยการเผาผลาญเขาจะกลับมาเป็นปกติ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเขากินเท่าเดิม น้ำหนักเขาก็จะขึ้นแน่ๆ ทีเนี้ยในกรณีที่ตอนที่เราบอกว่าไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระดูกใช่ไหมคะ มันก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงของกระดูกพรุนกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเสริมจริงๆก็คือจะเป็นเรื่องของอาหารห้าหมู่กินโปรตีนให้เพียงพอ มีแคลเซียมวิตามินดี เพื่อจะช่วยทำให้กระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้ตามปกติอันที่สองที่จะต้องเป็นข้อควรระวังมากกว่านะคะ คือในกรณีของคนที่ผ่าตัดไทรอยด์ ทีนี้มันจะมีต่อมเล็กๆอยู่อันนึง ซึ่งจะอยู่ด้านหลังไทรอยด์ เวลาที่ผ่าตัดบางครั้งเนี่ย มันอาจจะโดนตัดเอาต่อมพาราไทรอยด์ไปด้วย ถ้าโดนต่อมพาราไทรอยด์ไปด้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแคลเซียมมันจะต่ำนะคะ หลังผ่าตัดเสร็จอาจจะมีมือจีบ ซึ่งอันนี้ล่ะค่ะ อาจจะจำเป็นที่จะต้องได้แคลเซียมเสริมมากขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณหมอที่เขาดูแลเนี่ยเขาจะมีการติดตามอีกทีนึงนะคะ พวกนั้นจะต้องได้แคลเซียมเสริมแล้วก็วิตามินดีเพิ่มขึ้น สำหรับในกรณีถ้าโดนเรื่องของต่อมพาราไทรอยด์ ในกลุ่มของฮอร์โมนที่ไทรอยด์ทำงานต่ำ โดยทั่วไปเวลาที่เริ่มให้ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา ส่วนใหญ่น้ำหนักก็จะเริ่มลดลงนะคะ แล้วก็จะสามารถกินอาหารได้ตามปกติ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ให้ฮอร์โมนมากจนเกินไป ก็จะไม่ค่อยมีผลกับเรื่องของกระดูกใดๆทีนี้มันมีอีกอันนึงค่ะ เรื่องของไอโอดีน จะชอบมีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วไอโอดีนกินได้ไหม ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ ไอโอดีนเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่ช่วยในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในกรณีของไทรอยด์เป็นพิษ มีคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าเรากินไอโอดีนไปเยอะๆ จะทำให้ไทรอยด์เป็นพิษเราเกิดมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าถ้าเรามีไทรอยด์เป็นพิษ เราห้ามกินอาหารทะเลหรืออาหารที่มันมีไอโอดีนหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเวลาที่ไทรอยด์เป็นพิษอะค่ะ กินหรือไม่กินไอโอดีนอะฮอร์โมนไทรอยด์มันก็จะออกมาเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราต้องบอกว่าการรักษาหลักของไทรอยด์เป็นพิษ คือไปจัดการลดฮอร์โมนไทรอยด์ ไม่ว่าจะเป็นด้วยยา ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของการกลืนไอโอดีน หรือว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัด ในเรื่องของแร่ธาตุที่เป็นไอโอดีน เราไม่ได้กินมากจนกระทั่งทำให้มันเกิดเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษ ทีนี้มีอีกอันนึงที่เราจะได้ยินบางคนก็จะมาถามว่า เอ๊ะ คุณหมอครับ ถ้าสมมุติว่าผมคอโต ผมกินกะหล่ำปลี แล้วจะทำให้คอโตหรือเปล่า ทำให้คอหอยพอกหรือเปล่า ตอนแรกที่ได้ยินคำถามนี้ก็งงนิดนึง แล้วก็กลับไปเปิดดู อ๋อ จริงๆด้วยค่ะ มีงานวิจัยเล็กๆที่แบบเขาศึกษาในกระต่ายที่กินตัวกะหล่ำปลีสดเนาะ กินกะหล่ำปลีสดเยอะๆ แล้วทำให้เกิดคอหอยพอกของกระต่ายนะคะ เราก็เลยเรียกสารตัวเนี้ย เราเรียกว่าเป็นกรอยโตเจน อ่า เพราะว่าคอหอยพอกในภาษาอังกฤษเราเรียก goiter เนาะ เราก็เรียกกรอยโตเจน ทีนี้เราก็ไปดูว่ามันมีสารบางตัว ซึ่งจะไปยับยั้งการทำงานของตัวต่อมไทรอยด์ ทำให้สร้างฮอร์โมนได้น้อยลง อ่า แล้วต่อมไทรอยด์ก็เหมือนจะต้องทำงานหนักขึ้น ตัวต่อมมันก็เลยโตขึ้น หลักการเดียวกันกับตอนที่คนไข้ขาดไอโอดีนสมัยก่อนแล้วเป็นคอหอยพอกอะค่ะ ก็เหมือนกันเลย ทีนี้คำถามคือ เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย อาหารอะไรบ้างที่มันจะมีสารพวกนี้ ก็จะอยู่ในผักและผลไม้เป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ ผักสีเขียวเข้มๆ ก็จะแบบ เอ๊ะ แต่ว่าผักสีเขียวเข้มๆเนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระ มันเป็นของที่ดีไม่ใช่หรอ แล้วกินเข้าไปแล้วจะแย่หรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้นะคะ โดยทั่วไปอะค่ะ ถ้าเป็นคนปกติ อันที่หนึ่งก็คือการกินพวกของผักที่มันมีสารพวกนี้อาจจะไม่ได้มีผลมากมายนักสำหรับเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดเรื่องของคอหอยพอก ใช้คำว่าอาจจะนะ อาจจะมีผลสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการสร้างฮอร์โมนที่ผิดปกติอยู่แล้ว วิธีการแก้ไขเนื่องจากผักพวกนี้มันมีประโยชน์ใช่ไหมคะ วิธีการที่จะทำให้สารพวกนี้มันหายไปก็คือแค่ทำให้มันสุกค่ะ ผ่านความร้อน แค่ไปต้มมันนะคะ แค่ไปลวกมัน แค่นี้แล้วเราเอามากิน อันนี้ก็จะลดปริมาณของไอสารที่เราเรียกว่ากอยโตเจน ก็คือเรากินอาหารให้หลากหลาย อย่ากินซ้ำๆนะคะ เราก็จะลดความเสี่ยงในการที่จะได้รับสารพวกนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นในคนปกติอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้แบบว่ากินกะหล่ำปีสดทีละเป็นกิโลสองกิโล อันนี้ก็แทบจะไม่มีผลเลยกับชีวิตเรา เรายังสามารถที่จะกินได้ หรือถ้าชอบกินกะหล่ำปลีก็กินสดบ้าง กินสุกบ้าง ลวกบ้าง อันนี้ก็จะช่วยลดเรื่องของความเสี่ยงที่จะไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ค่ะ ในแง่ของการปรับสมดุลไทรอยด์นะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือว่าตอนนี้แร่ธาตุที่จะช่วยในเรื่องของการทำงานหรือว่าการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไอโอดีนเนาะ สังกะสีแล้วก็เซเลเนียม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคนคนนี้มีไทรอยด์เป็นพิษ นอกเหนือจากการที่เราจะให้ยาเพื่อจะไปลดการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์แล้วเนี่ย ในช่วงต้นเราอาจจะลดหรือว่าอาจจะเลี่ยงอาหารที่มันมีพวกของไอโอดีนเยอะ สังกะสีเยอะ หรือว่าซีลีเนียมเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้ไม่ได้นะคะ หลักจริงๆก็คือจะไปจัดการกับยา แต่ว่าในช่วงต้นก็อาจจะแบบว่าเลือกสารอาหารที่มันมีสังกะสีไอโอดีนแล้วก็ซีลีเนียมน้อยหน่อย อ่า แล้วหลังจากนั้นพอเวลาที่ฮอร์โมนเนี่ยมันถูกควบคุมได้ด้วยยาแล้ว เขาก็จะกลับมากินได้ตามปกติ อาหารที่มีไอโอดีนง่ายๆเลยก็คือพวกของอาหารทะเลนะคะ อันที่สองพวกของเซเลเนียมหรือว่าพวกของสังกะสีก็จะอยู่ในพวกถั่วได้ อยู่ในพวกเครื่องใน อยู่ในพวกของซีฟู้ดนะคะ อาหารทะเลได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกก็อาจจะลดลงนิดนึง แล้วพอหลังจากที่รักษาได้ดีแล้ว ก็ค่อยมาเพิ่มกินได้ ก็คือว่าในกรณีที่ไทรอยด์เป็นพิษใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวการสลายของกระดูกเยอะขึ้นนะคะ คนไข้น้ำหนักลดลงกล้ามเนื้อไม่มีแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มโปรตีน เพิ่มการออกกำลังกาย กินวิตามินดีด็อก แล้วก็กินแคลเซียมให้เพียงพอเพื่อช่วยเสริมสร้างการทำงานของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อ แคลเซียมก็อยู่ในนม อยู่ในปลาตัวเล็กตัวน้อย อยู่ในงาใช่ไหมคะ แล้วก็ผักสีเขียวเข้มๆ ส่วนวิตามินดีก็ควรจะต้องไปออกแดดนิดนึง หรือว่าจะอยู่ในพวกของเห็ดหอม โดยเฉพาะเห็ดหอมแห้งนะคะ อันนี้ก็จะมีวิตามินดีอยู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวไทรอยด์โดยตรง แต่ในกรณีที่เรามีไทรอยด์เป็นพิษอะค่ะ เราก็จะรู้ว่าคนไข้เนี่ยจะใจสั่นเนาะ จะมีเรื่องของนอนไม่หลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารพวกที่จะไปกระตุ้นเรื่องของการเต้นของหัวใจ หรือว่าจะทำให้นอนไม่หลับก็ควรจะหลีกเลี่ยง เช่นพวกชากาแฟพวกนี้ มีคำถามต่อว่าเวลาที่เราเป็นไทรอยด์ไปแล้วเนี่ยเราจะเป็นซ้ำได้อีกไหม ต้องแยกเป็นสองอันเนาะ ถ้าสมมุติว่าไทรอยด์มันทำงานต่ำ ต่ำแล้วต่ำเลย อันนี้ก็ต้องกินฮอร์โมนทดแทนไปตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช้คำว่าเป็นซ้ำละ อันที่สองอันที่จะเป็นซ้ำได้คือไทรอยด์เป็นพิษค่ะนะคะ ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยเวลาที่เรารักษาเหมือนที่บอกตอนแรกเลยเราจะกินยาอย่างน้อยประมาณสองปี ฮอร์โมนกลับมาเป็นปกติแล้วครบสองปีบางทีคุณหมอจะให้หยุดยานะคะ โอกาสที่จะเป็นซ้ำเป็นได้ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เราบอกว่าเขาเป็นไทรอยด์เกิดจากการที่มีภูมิคุ้มกันตัวเองอ่าต่อต้านตัวต่อมไทรอยด์แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของการเป็นซ้ำได้ ถ้าเป็นซ้ำเราก็จะพิจารณาว่าอันที่หนึ่งเราอาจจะกินยายาวขึ้น หรือสองเราอาจจะใช้วิธีกลืนน้ำแร่ พอกลืนน้ำแร่เสร็จปุ๊บ ภาวะไทรอยด์เป็นพิษหายค่ะ แต่ว่าจะตามมาด้วยการกินเรื่องของฮอร์โมนทดแทน คนไข้ไทรอยด์ยังมีลูกได้ไหม ตอบว่ามีได้นะคะ แต่ว่าในช่วงที่ฮอร์โมนผิดปกติอาจจะมีผลกับเรื่องของโอกาสในการตั้งครรภ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสเปิร์ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานของไข่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปคนไข้ที่มีปัญหาโรคไทรอยด์ ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษ หรือว่าไทรอยด์ทำงานต่ำ ถ้าเรารักษาแล้วค่ะ คนไข้ก็จะยังสามารถกลับมามีลูกได้นะคะในกรณีของไทรอยด์มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับอาหารเสริมหรือเปล่า หรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือเปล่า จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่จำเป็นจะต้องกินเสริมขึ้นไปมากกว่าปกติ จริงๆแล้วคนไข้ไทรอยด์เนี่ยหลักๆคือเรารักษาตรงที่ตัวโรคเนาะ ถ้าฮอร์โมนมันเยอะเกินไปก็จะมียาที่ทำให้ฮอร์โมนลดลงมา ลดลงมาในที่นี้คือลดลงมาอยู่ในระดับปกติ ถ้าฮอร์โมนต่ำเกินไปเราก็จะมีฮอร์โมนทดแทนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องมีการกินอาหารเสริมอะไรเป็นพิเศษสำหรับตัวโรค ถามว่าแล้วถ้าเราอยากจะกินโน่นนี่นั่น คิดเหมือนคนปกติเลยค่ะ สามารถกินแบบคนปกติได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดที่เล่ามาให้ฟังก็คือจะเป็นเรื่องของโรคของต่อมไทรอยด์ ตั้งแต่ไทรอยด์เป็นพิษ ไทรอยด์ทำงานต่ำ หรือแม้กระทั่งเราเจอว่าตัวไทรอยด์เนี่ยมันโตขึ้นว่าเราจะมีหลักการในการคิดวินิจฉัยแล้วก็ให้อาหารหรือว่าให้การรักษายังไงค่ะสุดท้ายนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนฟังเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยว่าฉันจะมีปัญหากับเรื่องไทรอยด์ละ หรือว่าสังเกตเห็นว่าตัวไทรอยด์โตขึ้นนะคะ ก็แนะนำว่าไปเจอแพทย์เลยค่ะ จะได้คุยกันให้รู้เรื่อง แล้วก็จะได้ตรวจวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ
พบกับรายการ Food Choice กินดี สุขภาพดี เลือกได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Joox ดำเนินรายการโดยหมอเอ๋ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดรุณีวรรณ วโรดมวิจิตร